ท่านเควิบอกเป็นเรื่องใหม่ครับนักวิชาการพูดอยู่เสมอว่าเป็นข้อมูลชุดใหม่ถ้าชุดเดิมบอกว่าเป็นเขมรปัจจุบันเริ่มจะไม่ใช้กันแล้วครับ นักวิชาการรุ่นเก่าบอกว่าเป็นเขมร แต่นักวิชาการรุ่นใหม่บอกว่ามันเป็นเขมรโบราณซึ่งมันคนละพวกกับไอ้เขมรที่เป็นปัจจุบัน คือ ตกลงมึงก็จะเอาเขมรมาให้ได้ว่าว่าอย่างนั้นถูกไหมเออ เขมรมันมีที่ไหนเราไอ้เขมรปัจจุบันนะมันก็เป็นสืบทอดมาจากทาสสมัยโบราณ เออมันก็อยู่ที่เมืองกัมโพชนั่นแหละมันก็อยู่ที่เมืองพระนครอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วไงอ่ะ มันไม่มีเขมรโบราณนี่มีแต่สยามอ่ะ เออถึงเป็นความรู้ใหม่มันก็เป็นความรู้ที่ผิด เออ นั่นแหละคือสิ่งที่น่าโมโหไงถึงไปจะมาอ้างว่ามันเป็นความรู้ใหม่แต่มันก็เป็นความรู้ที่ผิดมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว นะ แล้วเวลาเถียงอะไรเนี่ยมันก็จะ มันก็จะไปเรื่อยของมันนั่นแหละนะ เออ ถ้าดรมันเขาก็ไม่ยอมเขาก็จะบอกว่าจะเก่าจะใหม่ยังไงก็ต้องพยายามช่วยกันอย่าลืมนะครับว่าทฤษฎีคนไทยมาจากภูเขาอันไทยก็ครองแชมป์อยู่หลายปีเหมือนกันเออใช่ เรายังทุกวันนี้ยังบอกคนไทยมาจากภูเขาอันไตเลยตายหาแล้วนะแล้วมันก็ยังอยู่อย่างนี้ไงแล้ววันนี้ไอไอไอคนยุคใหม่บอกมันเป็นความรู้ใหม่เนี่ยแต่ว่ามันเป็นเขมรโบราณ เดี๋ยวมันก็คนอื่นถ้าไม่มีใครออกมาท้วงถ้าผมไม่ออกมาท้วงท่านออตโตมันไม่ออกมาท้วง หรือหลายๆคนไม่ออกมามามาท้วงเดี๋ยวมันก็จะอยู่ต่อไปในอนาคตแล้วก็กลายเป็น ก็เป็นเขมรโบราณ คนละ คนละเผ่าพันธุ์ คนละพวกนะเออ แต่ด้วยการพยายามที่จะเผยแพร่ข้อมูลใหม่ๆและน่าเชื่อถือทำให้ปัจจุบันไม่มีคนเชื่ออย่างนั้นแล้วแม้จะผ่านมาหลายศตวรรษก็ตาม คิดเสียว่า ถือเป็นหนึ่งหน่วยในหลายๆร้อยหลายๆพันหลายๆแสนหน่วยที่มีส่วนช่วยให้กับประวัติศาสตร์ชาติไทยหลักฐานและส่งต่อให้ลูกหลานต่อไปได้สานต่อ ท่านเควินเขาก็ตอบไปว่าเขาบอกถูกปัดตกไปสองห้าสองหนึ่งข้อเสียคือการประชาสัมพันธ์และคนไทยไม่ได้อัปเดตข้อมูลคนไทยเพิ่งมาตื่นตัวหลังจากเขมรออกมาเคลมครับ ก็ใช่ไงแล้วมันจะไปยัดเราเป็นไปเป็นเขมรโบราณได้ไง สยามเราคือสยามเสียมกก ประเทศสยาม กษัตริย์ชื่อเป็นแบบสยามทั้งนั้นเลยวันนี้ก็ชื่อเจออุทัยทิตย วรมัน อาทิตยวรมัน อะไรนะปตีนวดีปตีนอะไร ปฤธิ วีนทละวรมันภวะวรมันหันสาวรมันอีสานวรมัน ยโสวรมัน อินทรวรมันเขมรนะ หรือว่ามันได้รับอิทธิพลมาจากภาษาเขมรนะ ภาษาสันสกฤตมันไม่ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาเขมรนะ เออ แยกให้ออกแยกให้ออกไม่งั้นไอ้วันนี้ที่คุณอ้างว่ามันเป็น ไอ้การค้นพบใหม่เนี่ย มันก็ไม่ถูกต้อง มึงจะไปค้นพบเป็นเขมรโบราณได้ยังไงมันคือสยาม นี่สยามโกกนี่ประเทศสยามพระบุรุษผมไม่ได้เป็นเขมรคุณเข้าใจป่ะเป็นสยามหลักฐานจีนก็ถืออยู่ตัวอักษรไทยหกเจ็ดพันปีจารึกอยู่นั่นน่ะ ถ้าเป็นเขมรเขมรจะมาคิดภาษาสันสกฤตเพื่อแยกออกไปจากเขมรปัจจุบันได้ยังไงเออ ความเป็นสยามมันหลากหลายนะมันมีภาษาใช้หลากหลายพลเมืองร้อยเผ่าอ่ะร้อยเผ่า รู้จักว่าร้อยเผ่า มึงไประบุเป็นเผ่าเขมรตายหาแล้วเขมรมันถูกกวาดต้อนมา คนละพวกเผ่าพันธุ์กันเลยนะมึงต้องไปดูเบื้องต้นก่อน มึงไม่ดูหาอะไรเลยไปกำหนดไว้อย่างนั้นก็ตายหาถ้าจะไปกำหนดอย่างนั้นก็ไปกำหนดเป็นสยามโบราณสวยกว่าถูกต้องด้วยเออ ถูกต้องไม่ใช่ไปกำหนดเป็นเขมรโบราณมึงตกมันไม่มีเขมรนะคือไม่มีเขมรท่านโจ๊กแรม ผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบเอเชียคเนตอนพูดคุยสื่อสารกันรู้เรื่อง กันพูดภาษาไทยรู้เรื่องกันทั้งในเวียดนามไทยหรือไทยจ้วงยูนานไล่ตามทางสายไหมอย่างที่ครูบอกจดอินเดียไทยผาเกไทยอาหงพม่ามาเล ว่าง่ายๆก็พูดสื่อสารกันรู้เรื่อง รอบปิดเหนือใต้ออกตกกัม ตกกัมพูชานักประวัติศาสตร์ไทยยังจะดันทุลังเขมรเขมรอยู่ได้ทั้งที่หลักฐานเรื่องราวต่างๆก็มีให้รู้เห็นสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เรานี่เองนะอืม ก็มีอยู่อย่างที่ผมบอกผมพูดตรงไหนผิดอ่ะมีคนเข้ามาบอกผมมั่วมากก็ขอบคุณทุกท่านหลายท่านเข้าไปบอกอ้าวสมชายมั่วตรงไหนคุณก็ถามมา ลองยกตัวอย่างผมพูดมั่วตรงไหนอ่ะ ภาษาไทยมันไปหมดเลยเราไม่ได้อพยพมาจากสิบสองปันนาเราอยู่ที่นี่แหละ เราอยู่ที่นี่นครปฐมราชบุรีนี่เริ่มต้นเลยแถวแถวนี้เพราะเมื่อก่อนนี้มันเป็นชายทะเล ราชบุรีเขางงเขางูเนี่ยถูกคูบัว ราชบุรีนครปฐม มันเริ่มผุดขึ้นมาแล้วพื้นดินเริ่ม เกิดขึ้นมานะเมื่อก่อนนี้เป็นทะเลหมด สุพงสุพรรณเนี่ยก็เป็นทะเลหมด แม่ มึงก็ต้องไปดูเขาจะบอกเวลามันพูดถึงอะไรนะคุณต้องไปดูหลักนิรุตลุกอะไรไม่รู้ศัพท์ของมันนะเยอะแยะพูดมึงพูดเอาง่ายๆเอาคนเข้าถึงข้อมูลกันง่ายๆดีกว่าไหมนักประวัติศาสตร์ชาติไทยในนักวิชาการเนี่ยไม่ต้องมาพูดคำสรรหาคำสลัดสลวยคนฟังแม่งงงปฏิวัติแรงงานอย่างเงี้ยโอ้ตายครับ ผมนี่งงแดกเลยบางทีผมฟังอะไรมัน แต่นี่นี่ก็ที่บอกนะผมผมก็ไม่ได้ไม่ได้เตรียมมาก่อนหน้านะก็ก็สดสดนี่แหละเราคุยกันสดสดว่าเพราะเขาเป็นนักวิชาการไงเราก็อยากจะเห็นความเห็นของนักวิชาการซึ่งมันต่างจากไอเราคิดยังไง เออนี่เขาเป็นภาษาอังกฤษมาผมไม่รู้โอเคไอ้นี่เขาบอกปวดหัวกับประเทศเฮียนี่จังเลยเออ ท่านเควินเขาไม่ตอบอย่างน้อยคนไทยมีหลักมีฐานข้อมูลอยู่ในความเป็นจริงในตอบคอมเมนต์คนเขมรอย่างมีอารยะ ไม่รู้ภาษาอังกฤษผมไม่ถนัด แต่ก็แคปไว้ไงว่าเออเขาตอบกันยังไงเดี๋ยวเราผ่านไป คอมเมนต์คนไทยดีกว่านะท่านแอสตินาดิวท่านบอกว่าสิ่งสำคัญต้องให้นักวิชาเกินนักประวัติศาสตร์ไทยรุ่นเก่าเข้ามาดูเพื่อใช้หลักฐานสากลนี้ครับไม่งั้นผู้เฒ่าบางคนยังเผยแพร่ความรู้เก่าๆไม่เลิก ความรู้ใหม่มันก็ไม่ถูกอ่ะท่านนะ ท่านเควินตอบท่านแอสตินาว่าตั้งแต่เมืองศรีเทพขึ้นมรดกโลกและวิชาการทัพสมัยใหม่มีแหล่งอ้างอิงฝั่งไทยมากขึ้นไม่ใช่บอกว่าวัฒนธรรมเขมรแบบคนสมัยเก่าตอนนี้คนไทยต้องศึกษาคำว่าขอมเขมรและเขมรโบราณกันใหม่ผมเห็นคนไทยยังเหมารวมเป็นเขมรเดียวกันเป็นชุดความรู้เก่าอยู่เลยไม่ใช่หรอกผมแยกออกมาให้คุณนั่นแล้วคุณศึกษาพอว่า ขอม ขอมอ่ะมันคือตำแหน่งเจ้าเมืองพวกสยาม นะเขมรก็คือทาสที่ถูก กวาดต้อนมาใช้แรงงาน เขมรโบราณคือใครไม่มี เพราะมันเพิ่งถูกกวาดต้อนมาอยู่เมืองพระนครนู่นน่ะมันไม่หล่นมาที่ในฝั่งนี้หรอกนะ เออ มึงยังเข้าใจผิดแล้วมึงจะไปอธิบายคนให้มันเข้าใจถูกได้ไง จะไปแยกอะไรเขมรโบราณ เขมรโบราณมันไม่มี มันไม่มีอารยธรรมมันจะมาเป็นผู้ปกครองได้ยังไงหรอมันมีแต่สยามเข้าใจไหมดูชื่อกษัตริย์ดูสิดูชื่อเมืองสิ หรือมึงดูตามจารึกบันทึกพอแปลเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นภาษาอะไร ภาษาไทยเปล่า แล้วเขมรโบราณมาจากไหนมันจะยัดเยียดให้เป็นเขมรโบราณเขมรโบราณเพราะอะไรรู้ป่ะ เออเพราะว่าไอ้นั่นแหละที่ผมบอกอะ ราชบัณฑิตยสภาไปกำหนดว่าขอมคือเขมรโบราณเจ๊งแล้วนะผมจะบอกให้ เจ๊ง ขอมคือตำแหน่งเจ้าเมืองพวกสยามไม่ใช่เผ่าพันธุ์ไม่ใช่คน ไม่ใช่เขมรไม่ใช่เขมรทั้งโบราณหรือปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เลย มึงตีความตัวนี้ผิดแล้วอักษรขอมคืออักษร ราชการพวกเจ้าเมืองพวกสยามเขาใช้กัน หรือผู้ที่มีความรู้ของพวกสยามเขาใช้กันไม่ใช่อักษรเขมร เขมรเป็นทาสถูกกวาดต้อนมาเป็นผู้ใหญ่บ้านยังไม่ได้เลยจะมาแหม พูดไปแล้วแม่งโอ้โหไอ้นักประวัติศาสตร์บ้านเรานี่แหละมึงจะ ยัดลงไปที่นั่นตัวมึงยังไม่รู้เรื่องมึง กำหนดนู่นกำหนดนี่ แล้วเดี๋ยววันหลังก็ลูกหลานไทยจะพูดไงเราคือพวกเราคือเขมรโบราณ มึงบ้าแล้วผมบอกได้เลยบ้าแล้วไปกำหนดอย่างเงี้ย แล้วก็อารยธรรมก็เป็นอารยธรรมเขมรโบราณแล้วมันต่างจากเขมรปัจจุบันยังไงมึงคิดว่าคนไทยมันจะฉลาดพอที่จะแยกแยะได้ไหม มันเป็นเรื่องใหม่ก็เรื่องใหม่มันผิดไงสมชายถึงออกมาบอกไง ว่ามันผิดไง ก็ถูกแล้วว่ามันผิด ท่านแอคตินาดิวท่านเควินบอกว่าจนถึงวันนี้ป้ายบอกศิลปะ โบราณวัตถุต่างๆของกรมศิลปากรยังไม่แก้เลยครับใช่ ไปยืนดูป้ายอ่ะมันก็ยังเขียน อารยธรรมเขมร อักษรเขมร ตายแล้วมึง ทั้งประเทศมึงเนี่ยเป็นเขมรหมดเลยไม่ใช่นะ เขมรไม่มีอะไรเลยไม่มีนั่นมาเลยไม่มีความรู้มาเลยไม่มีตัวอักษรเขมรด้วย มันเป็นทาสอยู่ในเมืองพระนครนู่นนะ อักษรขอมกับอักษรเขมรคนละพวกกัน เออเออแล้วเนี่ยอย่างที่แอตติน่าถามมาอย่างเงี้ย ไอ้โบราณวัตถุใน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอ่ะ อารยธรรมเขมรโบราณอักษรเขมร เมื่อมึงจะแก้กันเนี่ยมึงจะแก้ยังไง อารยธรรม เขมรโบราณอักษรเขมรโบราณ สยามอยู่ไหน มันต่างกันตรงไหนอ่ะ ต่างกันตรงไหน คิดดิคิดดิมันคนละพวกคนละเผ่ากันเออ แค่ไปเปลี่ยนเอาแค่คำว่าเขมรเข้าไปเป็นเขมรโบราณเนี่ยนะเอาคำเอาคำว่าโบราณใส่เข้าไปอ่ะแล้วเขมรโบราณคือใครอ่ะ พวกไหนอ่ะ ไม่ตอบ นี่สยามกุกพวกไหนอ่ะนี่ประเทศสยามอ่ะ อารยธรรมไหนที่มันเกิดขึ้นในประเทศนั้นน่ะใครเป็นกษัตริย์ตอนนั้นน่ะมันก็เป็นอารยธรรมของประเทศนั้นของคนคนนั้นของประเทศนั้นไป มึงไม่เข้าใจสมชายพูดอ่ะเนี่ยเมืองพันเมืองอ่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในเวียดนามในปัจจุบันไม่ว่าจะอยู่ในฟิลิปปินส์หรือว่าอยู่ในอินเดียในปัจจุบันอยู่ในกัมพูชาอยู่ในมาเลหรืออะไรก็แล้วแต่อารยธรรมสยามประเทศ ก็ถูกแล้วไงก็เมื่อก่อนนี้อยู่ภายใต้เมืองพันเมืองของสยามประเทศ มึงจะโยนไปอะไรเขมรโบราณมาจากไหน โอ้เลอะเทอะ ทะเลาะกันได้ทั้งทั้งวันน่ะเออบอกให้ทะเลาะกับผมทะเลาะได้ทั้งวัน ท่านโจ๊กแรมบอกคนอาศัยอยู่ในแถบเอเชียคเนโอเค ใช่ใช่ใช่ เรายังเอาเขมรมาขุดดินอยู่เลยเอาเขมรโบราณไปเรียกเขมรปัจจุบันมาฉุดมึงบ้าป่ะเนี่ย ถามเงี้ยงงป่ะมึงงงป่ะถามมึงงงตัวเองป่ะเนี่ยกูงง กูงง เอาเขมรโบราณมาช่วยเอาเขมรปัจจุบันมาช่วยเขมรโบราณขุด คนละเรื่องนะ ท่านนัทยุวะ ไทยทรัพย์สวัสดีครับ ท่านอำนาจ วุฒิชัยที่ตลกร้ายสุดคือบอกไทยยืมคำราชาศัพท์มาจากเขมรโบราณเลยใช่เขมรเขมรมันไม่มีกษัตริย์จะไปยืมราชาศัพท์มาได้ยังไง ใช่ไหมอย่างโขนเนี่ยเป็นของเขมร โขนแสดงต่อหน้าพระพักตร์กษัตริย์ มึงมีกษัตริย์เหรอมึงก็ไม่มีมึงถึงลำตามโรงลิเกหน้าโขนเป็นหน้า หน้าแบบนั้นไงตาปูตาโปนตัวเขียวตัวเลอะเทอะนะ ถูกไหม <laughs> แต่โขโขนเนี่ยมันมันมันได้รับอารยธรรมมาจากอินเดียนะอะไร แล้วมันก็เข้าไปในเขมรเออหน้าตามันเลยเปลี่ยนไปอย่างนั้น ในขณะเดียวกันของสยามเนี่ยหัวอลังการงานสร้างชุดเชิ้ต เพราะเรามีกษัตริย์ไง เป็นการแสดงชั้นสูงต่อหน้า พระพักตร์ของกษัตริย์คุณคิดว่าจะไปแต่งตัวแบบไอ้โขนวัดลาดสวายของไอ้ เขมรนั่นได้ไหมอ่ะ ตลกนั่นมันคือแสดงเต้นไปเต้นมา สมพระเกียรติวะล่ะ เออ นะขอบคุณทางอำนาจนี่แหละเราแหม <laughs> นะ เออสัดส่วนบังคับพิมพ์อะไรมันเสียหมดเลยอ่ะนะ
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เพื่อให้ลูกหลานชาวสยามได้ฉุกคิดตื่นรู้